ถ่ายเป็นลงช่องเอาลงช่องช่อง
พี่ กินอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวยำ
อืมยังไม่อิ่มอีกบ่
อืม เกิดมาเพื่อกิน อืม
ไปกรุงเทพก็แวะตลอดทางเลยเนาะ
เออใช่ของชอบกินตลอด น้ำหนักขึ้นสี่กิโลละ
เขาวิ่งกันห้าชั่วโมงนี่วิ่งหกเจ็ดชั่วโมง
นี่นะจะมาดูเขาทำเห็นค่ะ วัวแล้ววันนี้ไม่มีใครหนุนมาดูสิมาดูก๊อฟเนี่ย นี่
อืม
เนี่ยกระเทียมเจียวเขาก็น่ากินนะเว้ย มาป่วนของเขาซะงั้น
พี่ไม่ได้กินที่ปากเหรอพี่ ใช่น่ากินเหรอ
อืมน่ากิน <laughs> จับจากปากเลย ปากดินเห็นไหมน่ากินไหมเนี่ยเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวใต้ถุนเนี่ย
อืม อ๋อ
อืมร้านเก่าร้านแก่
ทำไมถึงอยู่ได้ถุนทำไมถึงใช้ชื่อได้ถุนพี่
ไม่เห็นเลยบ้านเขาสองชั้น ลงเข้าไปที่บนเพดานได้ ข้างล่างโล่งไหมดูให้ดี เนี่ยดูสิดูเนี่ยเนี่ยดูพ่อค้าที่ดูพ่อค้าเนี่ยดูพ่อค้า
อืม อืมพ่อค้าก็หล่อด้วย
พ่อค้ารอ เนี่ยรอเดี๋ยวพ่อค้าทำ
นี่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 ดูหมูนี่
ไอของไอ้ก๊อฟผู้ชายนะมันไม่ชอบกินเนื้อสัตว์นะมันกินแต่ผักกับเส้นนะไม่ต้องใส่ให้มัน
อืม
พี่ใส่ใส่ได้หมดใช่ไหม
เอาอีก แต่พูดครับ
มันกินมัง มันกินมังมันจะกินแต่ผักกับเส้นอย่างเดียวเชื่อเราสิ่
แม
อืม พอตัก แคล่วคล่องคล่องแคล่วเอ้าชามเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเชื่อข้าอย่างเขาจะใส่แต่ผักกับเส้นเขาจะไม่ใส่เนื้อเองเองดูเองแล้วกัน
อย่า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 
เชื่อข้า ข้าคนจ่ายด้วย
ไม่เป็นไรผมกินอาหารว่างก็ได้
ทุกอย่างว่างเปล่าแล้วเว้ยถ้าว่างจริงต้องไปโต๊ะที่ว่างเลยนะห้ามมีของตั้ง อย่าเอียงสิกล้อง เอา น้ำกระเจี๊ยบค่ะ จ้า ผมมาบ่อยมาเที่ยวบ่อย ต้องมาโชว์ อ๋อ
มีขนมขายด้วย
ขนมอะไรนะขนมไข่เหรอ
ไหนพี่ขนมไข่ ผมเห็นเป็นขนมปังนะเนี่ย
เองพูดไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ขนมไข่ ได้ยินว่าขนม